วันนี้ครับในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกรณีที่ A$AP ROCKY ของเราโดนจับไปเมื่อปลายปีที่แล้วครับและสรุปมาว่า A$AP ROCKY ของเรานะได้ไปมีส่วนร่วมไม่ได้มีส่วนร่วมเลยแหละเป็นคนที่ตั้งใจวางแผนจะฆ่าสมาชิกใน A$AP ของเขาล่าสุดเจ้าตัวโดนฟ้องอยู่จากสมาชิกของ A$AP คนนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับและถ้าใครไม่รู้ปัจจุบันนะครับปัจจุบันนะครับ Channel ของเราได้ทำการเปิดร้านขายผักเป็นของตัวเองชื่อว่า Gas Station BKK ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหของขายดีล้นหลามมากเราเนี่ยมีหลายเกรดมากครับของตั้งแต่เกรดราคาสามร้อยบาทขึ้นไปถึงราคาหกร้อยกว่าบาทก็คือเกรดมหาลัยยัง exotic ครับผม หน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงมาทักมาขอดูได้ที่ IG ของร้านหรือ add ไลน์ร้านจางที่ Gas Station BKK ครับของล็อตนี้นะของเกรดมหาลัยหมดแล้วเหลือแต่ exotic อย่างเดียวซึ่งเราก็ขายกันอย่างราคาถูกแค่ไม่เกินหกร้อยบาทเท่านั้นเองลองไปดูกันได้นะครับเผื่อท่านใดพลังหมดไม่มีพลังเติมพลังกันอ่ะไปติดตามข่าวกันต่อดีกว่าครับผมและเมื่อไม่นานมานี้ครับ Terrell Epron หรือว่าอดีตสมาชิกของ A$AP อย่าง A$AP Relli ครับก็ได้ทำการฟ้อง A$AP Rocky ในคดีพยายามฆ่าเขานะครับด้วยอาวุธปืนเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้รู้ได้อ่านข่าวครั้งนี้มันทำให้เราเนี่ยกระจ่างมากเลยว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนวันที่หกครับทำไมถึงมีตำรวจไปรอจับ A$AP Rocky อยู่ที่สนามบินหลังจากที่เจ้าตัวไปเที่ยวทริปฮันนีมูนที่บาบาดอสมานะครับกับรีฮันน่าสรุปว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยเหรอเว้ยคือ A$AP Rocky ครับได้จัดฉากวางแผนที่ต้องการจะฆ่าครับต้องการจะฆ่าตัว A$AP Relli นะจ๊ะที่ฮอลลีวูดของเราเลยโดยการที่ไม่รู้ว่าไปทะเลาะอะไรกันที่ตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่า A$AP Rocky เนี่ยได้ทำการนัด A$AP Relli ไปเจอกับเจ้าตัวที่ฮอลลีวูดก่อนที่จะมีปากเสียงกันตอนไปเจอกันและ A$AP Rocky ครับควักปืนออกมาแล้วก็ยิงไปที่ A$AP Relli ครับทำให้เศษกระสุนครับได้ไปเข้ามือและทำให้ A$AP Relli เนี่ยบาดเจ็บสุดท้ายแล้วมันก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยไปแจ้งตำรวจแล้วก็เกิดเรื่องทั้งหมดที่ทำให้ทุกคนเห็นกันว่า A$AP Rocky ถูกจับ A$AP Rocky ถูกถล่มบ้านไปเจอปืนที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับปัจจุบันได้กระจ่างแล้วแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าเรื่องที่สื่อไม่ค่อยออกมาบอกเท่าไหร่ก็คืออะไรรู้ไหมก็คือจริงๆแล้ว A$AP Rocky ของเราได้ถูกประกันตัวออกมาสักพักใหญ่ๆปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งจะมีข่าวว่าออกไปเที่ยวนิวยอร์กกับตัวรีฮันน่าหลังจากเพิ่งคลอดลูกมาครับสบายใจได้เจ้าตัวสบายดีเรื่องนี้เนี่ยแค่เป็นการฟ้องกันเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็จะไปต้องไปสู้กันต่อที่ศาลนะจ๊ะเกี่ยวกับคดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับ A$AP Rocky ที่ทำการยิงอดีตสมาชิกของเขาและเรื่องราวจะเป็นยังไงทำไมถึงต้องลงมือยิงมันเกิดคดีอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพอขึ้นศาลกันเราก็จะได้รู้เรื่องทั้งหมดแล้วครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.